ดอกน้อยแต่ก็หลายเติบอยู่เด้พี่
เลยครับ
เนี่ยพูด
เอาเบิดครับ
เอาเบิดคำว่าจะเป็นเหตุ
ดอกมันใหญ่บางงามเลยครับ
แม่นครับผม
อึบอุ
อุ้ย
้ย
ขา นี่ครับ
เห็ดกอเป็นแถวเลยครับ
แม่นเห็ดกอปลาเก้าเนาะ
นี่ครับ ยังออกเสยเนาะ
โอ้ดินเพิ่นซุ่มอยู่เด้อบ่าวนี่ สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับพ่อกับสองบ่าวเก่าครับมื้อนี้สองบ่าวจะพาเราเก็บเห็ดนึงเก่าแล้วครับพี่น้อง
แมนครับ
มื้อนี้ครับเปลี่ยนหมายใหม่พิกัดใหม่เนาะ
แมนครับ
แม่นครับมาป่าบันบกครับผม
ปลามันบกเนาะ
แม่นครับ
ตามล่าเห็ดหยังล่ะเบ้า
เห็นก็จะว่าเห็ดกอออกครับเลยมาหาเห็ดกอมั้งครับผม
แมน หลายแต่เห็ดกอเนาะ
แม่นครับผม
ปลาพุ่มกับซ่อมเมืองเห็ดกอเห็ดกอแล้ว
<laughs> ต้นกอ
<laughs> ต้นกอหลายหลายครับผม
แม่นครับแล้วครับนี่ครับบ่ออะไรใหญ่ครับ ก็ต้องว่าพอ ห้อยก็จะเคลียร์แตกเบิดครับพี่น้อง นะครับ
ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
แมน บ่คือทางเหนือเนาะ
แม่นครับคือสิเป็นตาแซ่บพี่น้อครับ
แมน ดอกละค่ำละค่ำเนาะ
แม่นครับ
ผมแบบกรอบเกรอบเลยเนาะ เสียงกัดเนาะ
ไหนล่ะ อีกครับอีกดอกนึงครับ
เนี่ยห้อยกระจกเคลียร์เนาะ แตกเบิดครับ
เปลี่ยนจากเห็ดเผิงเป็นเห็ดกอเด้อครับมื้อนี้
แมนครับผม
ดอกแดงดี
เนาะแมนแดงต้อง
นี่ครับ
ผู้ใดอยากแก้มแดงต้องกินเห็ดกอนะครับ <laughs> เป็นอย่างเบา
บ่ต้องทาครีมดอกทาที่เห็ดนี่ละ
แมนบ่ต้องทานแล้วกินเลยนี่ แก้มมันก็สิแดงแบบนี้
จิ้มบอกว่า ดอกใหญ่เนาะ
<laughs> ดอกง่ายๆครับน้องนะครับ
นี่ครับดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
แมนโอ้ได้เครื่องเดียวเนาะ เห็ดกอหนาแดงกันแน่เนี่ยเนาะบ่าวเนาะ
ครับ นี่ครับอีกดอกนึง
เห็ดกอแดงครับผม
นี่ดอกงามเนาะ
แมนบ่ได้เก็บมันจะโดนเลยเนาะ ครับนี่
โอ้ดอกน้อยๆมันก็ข้างมันเจ้าเนาะ
แม่นดีใจเห็ดนี่นะบ่าว
เลยครับ
ดอกน้อยแต่ก็หลายเติบอยู่เด้พี่ เนี่ยพูด
เอาเบิดครับ
เอาเบิดคำว่าจะเป็นเหตุ เขาเจ้าผ้าเคลียร์เนาะ
แม่นครับ มีใส่อีก อุ้ย
พี่
อุ้ย นี่บ่คือเจ้าเอาแบบนี้บ่ มีเห็ดกอบ่ล่ะบ่
แม่นนี่น้องก็เจ้าเคลียร์
จิ้มเอาเบิดเนาะ
ที่เอาหมดครับ
คือบ่ ดอกมันใหญ่บางงามเลยครับ
แม่นครับผม
อึบอุ
อุ้ย
้ย
ขา
เห็ดกออีสานครับ
เดี๋ยวนะ
ค่อยๆ
มีน้ำหากไหม
อุ้ยขา
ขา
ต่อจากดอกพานครับผม
แม่นครับ
ต่อมาเป็นดอกกระตุ้มแมบครับ
โอ้ยดอกพอดีเด้อบ่าว
แม่นบ่
นะ
ตะปูอยู่เนาะ
แม่นครับ ดอกนี้บาวต้นเนี่ยมาเห็นเหยียบไปแล้ว
ไหน
นี่ยังได้ขา
เท่าไหร่ครับ
แม่นครับ
นี่เบ้า
เฮ้ย
แม่นบ่แดงๆแม่นตลอด
ครับ
ว่ามันสิประมาณน่ะเนาะ
อยู่ทางภาคอีสานนี่เขาเจ้าเราพากันเคลียร์เนาะ
ครับ
นะครับ
เห็ดกอเขียวครับ
กอเขียวเนาะ
เห็ดลังเขียวครับดอกงามๆเลยครับ พอได้เก็บพอได้แกงพอได้กันเนาะ
แม่นครับ กำกระมุนตัวแล้วเบา
รสชาติดีแห้งครับผม
พี่
ใช่ ยังมีเนาะ
นี่เห็นครับ มีให้บ่าวได้เก็บอยู่
ครับจุ่มนี้ครับ
นี่ครับ ครับอีกดอกหนึง
เห็ดขาวดินก็เอาครับมัน
วันนี้ส่งหาเห็ดยากนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
เข้ากับ
ดอกหน่อย
เข้ากับเปลี่ยนหมายครับหมูจากหม่องเห็ดออกน้ำเนาะ
แม่นครับ แข็งดีเนาะ
แข็งดีครับ เดี๋ยวเอาไปให้ หนาอาอยู่บ้านแกงเนาะ
ครับ
เห็ดหนานี่เห็ดเนียงกับแสบได้เปล่า
แสบมันต้องแกงใส่หม้อ
นี่บุญแกงกันละมั่งดอก ครับ เห็ดขาวดินเนาะ
แม่นครับ
ผมเบิดครับช่วงนี้
คู่กับเห็ดบ่ออกอะเนาะ
แม่นครับออกกับห่างๆครับ คนขลาย
ครับอีกดอกนึง อยู่ข้างทางเลยครับ
ซูมหนึ่งเนาะ เนาะ พุ่นซูมหนึ่ง
ผมมีเห็ดให้เก็บเลยเด้อครับ เห็ดหยังก็สิเก็บให้พี่น้องเบิ่งบ้านครับ
เห็ดขาวดินกับแซ่บคือกันครับ คนมักสิมองขามเนาะ
ครับ
นี่ครับ เห็นห้อยก็จะมาตัดขาไปนะบ่าวเนาะ
แม่นครับ ยังมีจุ่มอยู่ครับ
ดินท่านนี่ก็ซุ่มอยู่เนาะ
แม่นครับชุ่มแห้งครับ
นี่ครับ จีหน่อยๆเนาะบ่าวเนาะ
ครับ เห็ดกอเป็นแถวเลยครับ
นี่ครับ เห็ดกอปลาเก้าเนาะ
นี่ครับ ยังออกอีกเสยเนาะ
โอ้ดินเพิ่นซุ่มอยู่เด้อบ่าวนี่นะ เห็ดกออ่าวเนาะ
แม่นครับ ยังหมานอยู่ครับ
แม่นครับ
คุณได้ดอกนึง
เห็นยังนะบ่าว
เห็ดขาวดินออกขึ้นนี่
ช่วงนี้แซ่บไปคุยแล้วครับ เห็ดขาวดินอย่างไหนนะบ่าวเนาะ
ครับ
อุ้ย
เห็ดกอครับ
เห็ดกออ่าวเนาะ
เอาเบิดครับช่วงนี้
แม่น
แซ่บทุกอย่างครับเห็ดช่วงนี้ครับ
แม่นเพราะเห็ดช่วงนี้เห็ดหายากเนาะ
ครับ
นี่ดอกหนึ่งครับดอกงามเลยครับ นี่ครับ เห็นขันหัวมีสองดอกครับ นี่ครับเห็ดแดงลังซ้ำครับนี่
เห็ดก็เอาครับ
บ่แม่นนี่ เห็ดลังซ้ำแม่นเห็ดลังแหล่ครับ
เห็ดลังแดบ่ ที่อีกสองดอก
ลังแหล่เป็นบ่วะ
แม่นครับ
โอ้ตอนนี้เห็ดกอตอนนี้ ฝุ่นจุ่มมันนะ
ไหน
ฝุ่น
โอ้ยยังมีอยู่ตัวนี้
สองจุ่ม แม่นอันเห็ดกออ้าวเนาะ
ครับ
เอามาบ่เห็นจุ่มบ่ครับ
บัวครับ
ครับ นี่บ่แน่มึงนะ
ดอกว่าไงไปไหนเด้อครับเห็นส่วน
แม่นครับ ฝนบ่ตกเนาะ
ครับ
นี่ดอกนี้บ่ได้ครับ
เห็ดรังแลครับ
อยู่ห่มเดียวกันกับเห็ดกออ้าวเนาะ
ห้องเดียวกันเลยครับ
เพิ่นออกแต่ว่าเพิ่นออกใหญ่ๆไปเนาะ
แม่นครับ ดอก หนาเนาะ
ดอกยังแข็งอยู่ครับ
แม่นครับ
โอ้ย
ใส่บ่เนาะครับดอก
อย่าว่าเด้อบ่าวนะ พี่ดอกจุ่ม
จุ่มเพิ่นก็จุ่มบ่ใหญ่ปานใดเด้อครับ
แม่น ฝนบ่ตกใส่นะบ่าว
ครับ เห็ดแดงหลังซ้ำครับ
เอามาใส่ละบ่าวสองดอกนี่
เก็บมามันครับ
บ่ เห็ดแดงนางซ้ำก็งามเนาะ
อีกดอกนึงครับ
ตามครับ
ได้ครับ เห็ดดินครับเป็นเงาเป็นเงาอยู่เนาะ
นี่ครับได้ยุ่น โอ้ยน้อยขึ้นมาแล้ว
ล้างง่ายอยู่เนาะ
แม่นครับ
บ่แม่นดินทรายครับมันนั่งล้างง่ายอยู่
โอ้ยบ้าดอกน้อย
โอ้
โอ้ย
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
ว่าดินเพิ่นยังซุ่มเนาะ
นี่ครับ
เอาครับ
เห็นไหม เห็ดหน้าแหลมบ่ครับ
แม่เห็ดหน้าแหลมแล้วบ่เห็ดแดงหลังซ้ำบ่ครับ
แม่นครับ
คุณอีกดอกนึงครับ
ใส่ ยังมีอยู่เด้อครับผม อันนี้ใหญ่ที่กันแล้วเนาะ
แม่นครับแล้วเรากับใหญ่เป็นกันมาวันโนนทองเนาะ
ครับผม
ครับ นี่บ่พุ่นพุ่นดอกนึง
ใส่ ยังมีอยู่เด้อครับผม
นี่ดอกนึง
เอาเบิดครับเก็บให้เรียบ อีกจุ่มหนึ่งครับข้างที่ หมู่เดียวกันเนาะ
แม่นครับนะ ก็ต้องดอกน้อยเนาะ แต่ฝนตกไม่ใช่นี่ก็จะออกไหน
แม่นครับ เนาะ ปลาผู้บ่พอบ่เห็นเนี่ยมัน
ใหม่ๆฝนตกเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย
โอเคครับ
หักไหม นี่ครับ
ดีครับ ใช่แล้ว
ขึ้นบาวดอกยางอ่ะ
ไหนเอาดอกสีก้อนมา
ครับ
เห็ดออกเดือน12 เด้อครับ
โอ้นั่นบาว
ไหน
นี่
บ่าวถึงเห็ดหลายเนาะ เห็ดออกเดือน 12
แม่นครับ เนาะ ปกติคู่ปีสมัยนี้บ่ได้เก็บไปได้ครับ
แม่นครับ ไหน ดอกงามๆอยู่ไหน งามเนาะ
งามอยู่ครับ ห้องนี่ออกเป็นหมู่เลยเนาะ
แม่นครับ คือคนอีกดอกนึงครับ ไปล่ะ แดงหลังต่ำเด้อครับ เพราะว่าเห็นอะไรเนาะ
สองดอกกัน นี่ดอกนึง ดอกจูม นี่ครับ นี่ครับอีกจูมหนึงครับ งามๆเหมือนเนาะบ่าวเนาะ
ครับ เห็ดพวกนี้คือว่าเห็ดก็อ้าวครับ
แม่นครับผม ดอกน้อยๆเพิ่นเนาะ
เอาเบิดเนาะ
เอาเบิด <laughs> เสียดายเพิ่นตัวละบ่าว
ล้างให้เบิดเด้อ
พี่น้อง
นี่ครับอีกดอกนึง
คุณดอกนึง
มันดอกมันใหญ่เนาะ
แม่นครับ
นะครับ เห็ดกำลังสิออกไหมครับ
แม่นครับ จุ่มมันจุ่มเลยเนาะ
แม่นครับ
เห็ดอกนกด้วยครับนี่
ดอกหวาน
แม่นครับ
ใส่อีก แต่ดอกกำลังจุ่มๆเลยครับ
แม่นครับนี่
ไปดูสิว่า ใส่อีก
โอ้ย
เบิ่งขึ้นเหรอครับ
ขาถุงยาวเด้อครับ
แม่นครับ
ดอกใดเอาบ่ได้เขาก็บ่เอานะครับเนาะ
ครับ เห็ดเผิงเห็ดตองก็เป็นแนวนี้ครับ
ครับ แม่นครับ
อีกจุ่มหนึ่งครับ
นี่มันก็เอาเนาะ
แม่นครับ
ทางถึงก็มีครับ โอ้
โอ้
ดอกเพิ่นเน่าถิ่มก็มีได้เบา
แม่นบ่
นี่ครับ
ใส่เนาะ
โอ้ขาหัก
ขาหักจ่อยครับ
<laughs> เคลียร์ถือคน นี่ครับอีกสองดอก เอาเบิดกูเห็นแล้วครับช่วงนี้
ครับถามมาดูเห็ดขาวดินครับ
แม่นครับมองได้ดอกสองดอกเนาะเนาะ
ครับ
โอ้ดอกจุ่มดอกนี้เนาะ
โอ้หลายดอกอยู่เด้
แม่นบ่
มันเป็นดอกงามๆครับ
ดอกบานก็มีแต่ดอกแข็งๆเลยครับนี่
ครับได้บ่เนาะครับเนี่ย
ได้นะ ครับ แต่ว่าได้เห็นก็เอานะครับ
ให้ดอกครับพี่นี่
นี่ดอกนี้จะได้บ่หรือเปล่า
นี่บ่
โอ้บ่ได้ครับ ดอกที่สองเนาะ
ดอกงามเลย
ครับผม
เห็ดขาวดินเนาะ
แม่นครับดอกแข็งแข็งครับ
เห็ดขาวดินครับ
มองนี่เป็นมูเนี่ยเนาะ
ครับ มาเก็บเอา ได้แค่แนมเนาะ
แม่นครับเสียดายเพิ่นครับ
ครับ เสียดายครับแต่บ่เก็บเอา
โอ้โหพี่
บักหลายนี่
ก่อเป็นก่อเลยครับ
ครับ
ครับ มีแต่ดอกงามๆตัวละ
ดอกจูมเพิ่น
เนี่ยจุ่มก็เอาครับนี่แหละของแซ่บ
ครับ พี่ดอกนึงมา พี่ ดอกนึงสองดอกพี่ ดอกนึงสองดอก
ได้แล้วเบา
นี่
นี่เห็นดอกเดียว
ผมได้ดอกนึง
อ๋อ
พี่ แตกง่ายอยู่เนาะ
แมนครับพี่ดอกนึงครับ เห็นไหม นี่ครับ
เห็ดก็แซ่บเด้อครับช่วง
แมนครับ อุ้ย <laughs> ดินเพื่อนกับแกนเนาะ
ครับ
คุณดอกนึงนะ
ไหน
เป็นก็อ้าว
ที่ไหน
ที่ทั้งหลังเห็นไหม
ไหนล่ะ
โอ้สองดอกต้น
นั่นเหรอ
นะครับ โอ้สีงามทั้งนั้นดอกนี่ ครับ นี่ดอกที่สองครับ
ปลาต้นไปใส่ล่ะ
ให้งานไปหาลมครับผม
<laughs> สิมีเฮือนมาสั้นแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้ก็ได้เห็ดบ่หลายปานใดครับ
แม่นโอ้เดี๋ยว
เป็นเห็ดร่วมซะส่วนมากครับ
เอาจักดอกกัน
ใส่
เป็นพอดี
เอาเนี่ย
โอ้ยสอง
พูดสองดอก สิมีเฮือนมาสั้นแล้วครับ
แมนอู้ฝาแฝดครับ
มืดค่ำแล้วเนาะ
แมนครับพี่ดอกนี่
น่ะ แห้งสิกลับแห้งพ่อครับ
แมนมันเป็นช่วงนี้ตัวเบา
แม่นครับ ดอกมันงามเนาะ
แมนครับ
เอาเห็ดมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ วันนี้ไปสองหมายเด้อครับ
แมนครับ
ปลาโนนทองครับปลาบันบกครับผม
ไปปลาบันบกหมูเช้าครับแล้วก็ บายๆกับมาโนนทองเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ
ครับได้กระมานอยู่ครับ
แมนครับ
เป็นเห็ดร่วมซะส่วนมากครับ
แมนครับเห็ดกอเนาะแล้วก็เห็ดหลังแหล่ครับเห็ดขาวดินครับแล้วก็เห็ดหลังเขียวครับ
ครับผม
เห็ดกออ้าวครับผม
ครับได้เก็บเห็ดเดือน12ก็สุดยอดแล้วครับผม
แมนครับผม
ก่อนสิกลับบ้านให้บ่าวต้นฝากอิหยังถึงพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเอื้อยอ้ายสู่ผู้สู่คนในเด้อบ่าว
บ่าวของมีอย่างไรครับนอกจากคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามแล้วก็ทุกคอมเมนต์เด้อครับพี่น้องครับคันบ่มีพี่น้องคือสิบ่มีสมอน้ำนี่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่นะครับผลงานของบ่าวมื้อนี้
ครับก็พอได้พอแกงอยู่ครับหม้อใหญ่เติบอยู่ครับ
ที่ว่า แมนครับผม
ครับ
ที่บ่าวได้เก็บเห็ดงามๆแบบนี้ก็ย้อนพี่น้องครับซอย support ซอยผลักดันสองบ่าวเนาะครับเนาะ
แม่นครับช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยเบิ่งสองบ่าวเนาะ
แมนครับผม
ครับผมบ่ว่าใน YouTube หรือว่าใน Facebook ครับผม
แมนครับ
ครับ
เอาละครับสองบ่าวจะขอตัวลากลับบ้านก่อนครับพี่น้องนี่กับมืดค่ำแล้วเนาะ
ครับ
ครับผมก่อนบ่าวจะกลับบ้านบ่าวขออวยพรให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนมีความสุขตลอดปีตลอดชาติเด้อครับพี่น้องครับ นะครับนอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนเงินล้านก็รับอีกตื่นอีกก็ได้แล้วครับพี่น้อง
แม่นครับ <laughs> ครับ
<laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวจะขอตัวลาไปก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็สวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
ฮักหน่อยๆก็ฮักนานๆเด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับผม
ไปครับผม